นายสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการจัดการพลังงานในองค์กรด้วยระบบดิจิทัล Digital Platform ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพโดยมุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและดิจิทัลแพลตฟอร์มมาช่วยด้านการบริหารจัดการพลังงานให้กับหน่วยงานทุกภาคส่วนซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้อย่างเห็นผลทั้งนี้ พี อี เอ ได้นำโครงการดังกล่าวร่วมกันศึกษาแนวทางในการบริหารจัดการพลังงานและการติดตั้งระบบโซลาร์รูฟท็อปรวมถึงการนำนวัตกรรมที่ทันสมัยมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนื่องจากมีการใช้ไฟฟ้าบริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งจะช่วยประหยัดพลังงานและลดค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าได้อีกด้วย